สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียง สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยก่อนชกศึกท่อน้ำไทยนะครับ TKO นะครับเกียรติเพชรนะครับ มาครับมาดูคู่ที่หนึ่งนะครับไฮยีน่าครับเพชรสี่หมื่นครับพบกับศิลาลาดครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับเอามาดูทางด้านของไฮยีน่าครับไฮยีน่านี่เป็นมวยสูงยาวครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งฟันศอกคมๆครับเหลี่ยมเชิงดีเข้าก่อนออกตัวได้เลยนะครับสำหรับไฮยีน่านะครับ เอามาดูทางด้านของศิลาลาดครับศิลาลาดนี่เป็นมวยซ้ายครับบู๊ดุดันครับเดินแลกติดดีๆครับ หมัดมีดีนะครับศอกรอสวนคมๆเลยนะครับสำหรับศิลาลาดนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมออกชอบไปทางไฮยีน่านะครับ เพชรสี่หมื่นนะครับผม มันเข้ามาดูคู่ที่สองนะครับวันพิชิตครับเพชรพรหมมคุณมวยไทยนะพบกับเพชรตะขุนครับสอพงษ์อมรนะครับเอามาดูท่านของวันพิชิตครับวันพิชิตนี่เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าแทงแรงครับจุกจิกรวดเร็วครับ ไอ คิว ดีกว่านะครับ ไอ คิว ดีมากเลยนะครับสำหรับวันพิชิตนะครับ เอามาดูทางด้านของเพชรตะขุนครับเพชรตะขุนเนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักศอกครับเชิงมีดีนะครับเชิงดีมากครับส่วนตัวผมนี่ผมออกชอบไปทางเพชรตะขุนนะครับสอพงษ์อมรนะครับ มาครับมาดูคู่ที่สามครับนิติกรนะครับ เจ พี Power นะครับพบกับฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวนะครับ เอามาดูทางด้านของนิติกรครับนิติกรนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับขวางหน้าสับศอกแรงๆนะครับหมัดต่อยแม่นครับเข้าก่อนนี่เช็คบินได้เลยนะครับ เอามาดูทางด้านของฉลามเงินครับฉลามเงินนี่เป็นมวยซ้ายสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องครับเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับต่อยแรงบู๊ดุดันวงในคว้าคอจับปั้มตีแข็งแกร่งมากนะครับ ทางฉลามเงินนี่ก็เป็นแฝดน้องของฉลามทองนะครับส่วนตัวผมนี่ผมออกชอบไปทางฉลามเงินครับศิษย์ฉลามขาวนะครับ มันเข้ามาดูคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการนะครับเขี้ยวครับผ้าเบรกคอมแพคนะครับพบกับเด่นครับศิษย์นายกทวีตะพงนะครับ เอามาดูทางด้านของเขี้ยวครับเขี้ยวเนี่ยเป็นมวยเข่าครับมวยเข่าฝีมือครบเครื่องเลยนะครับล็อกตีครับยัดไส้แรงๆครับปอดปอดใหญ่ปลายแรงนะครับรวดเร็วมากนะเข้าออกดีมากเลยนะครับ เอามาดูทางด้านของเด่นครับเด่นเนี่ยเป็นมวยขวาครับขวาเข่าอาชีพเลยครับเก๋าๆครับล็อกตีเหนียวแน่นมากครับขวางหน้าฟันศอกคมๆเลยครับเหลี่ยมหักเข่าแทงดีมากนะครับสำหรับเด่นนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบไปที่ทั้งคู่นะครับนักมวยสองนี่ผมชอบทั้งคู่นะครับแต่ไฟนี้ผมขอเลือกเขี้ยวนะครับพระเบรกคอมแพคนะครับผมว่าไฟนี้เขามาเขี้ยวๆจริงๆครับ สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกนะครับ คู่ที่สี่ของรายการเป็นคู่เอกของรายการด้วยนะครับระหว่างเขี้ยวครับพระเบรกคอมแพคพบกับเด่นศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับ เลือกรับทันทีนะครับหนึ่งตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผม ทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องหมัดมวยเล่นนักสู้นะครับแนะนำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ให้กับตนเองในไฟต์ในแมตช์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ